ป้ายเสร็จแล้วเดินมาตรงนี้ได้ไหม ผม ผมไม่ถนัดจริงๆเวทีไม่ได้ไปเยื้องไปทางนี้เลย เดี๋ยวมาสนุกด้วยกันตรงนี้ได้นะฮะเอาล่ะ วันนี้มีเพลงหนึ่งมามอบให้เพลงนี้พี่รุ้นฝากมาบอกว่าให้แฟนๆพี่รุ้นด้วย ฮักตั้มก่อ อันนี้คือแปลว่ารักตั้มและ ก่อคืออะไรก่อ ก่อคืออะไรฮะ อ๋อรักหน้าอย่างเงี้ยเหรอ รักตั้มนะอย่างเงี้ยเหรอ เออรักตั้มเอ้ยเหยียบเข้ามาเร็วรักตั้มอ่ะ มาอยู่ใกล้ๆกันเอออย่างนั้นโอ้โห handmade ซะด้วย เออ จับมือได้ครับผม จับมือกันได้ เดี๋ยวนะโอ้ยโอ้ย เอามือผมไปสูดขนาดนั้น เอาละฮะจับมือทักทายกันก่อน อันนี้ถ่ายรูปเป็นหลักฐาน เออ ได้ครับ ผมชอบสาวๆจังหวัดเลยมากนะ รู้ว่าทำไม คิ้วมาทรงเดียวกันหมดเลยนะ เออน่ารัก น่ารักน่ารักสวยสวยเออโชว์ด้วย อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาร้องเพลงด้วยกันขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับตัวเล็กขอบคุณมากครับ อ่ะไปซะแล้วจับมือเข้าไปซะแล้วเนี่ย เออพอสาวเลยนี่พอได้สัมผัสแล้วก็จากไปอะเนาะ เอออ่ะ เมื่อกี้พูดถึงเพลงต่อไปนี้พี่รุ้นฝากมานะฮะให้แฟนๆของพี่รุ้นพี่รุ้นเขาบอกว่าอยากร้องมากไหนแฟนๆของพี่รุ้นขอเสียงหน่อยฮะ ไหนอ่ะแหมผมจำได้เมื่อกี้ใครถ่ายรูปบ้างอย่ามาเนียนพี่รุ้นบอกว่าอยากร้องเพลงนี้ให้ฟังแต่พี่จำเนื้อไม่ได้ก็เลยให้ตั้มร้องแทน ผมก็บอกว่าชื่อเพลงมันชื่อเธอเก่งเหรอพี่พี่บอกเถอะ พี่รุ้นบอกว่า ถ้าร้องให้แฟนคลับพี่ต้องร้องว่าเธอแก่เขาบอกไง นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงนี่แต่งเนื้อให้ท่อนนั้นอะไรนะเธอแก่จนทำให้ฉันมันมียายอีกคนนะเขาบอก เราก็งงๆเหมือนกัน อ่าอ่าอ่าเอาเป็นว่าเรามาร้องเธอเก่งดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะโดนเข้าของปลาใส่เอานะครับผมกับเพลงนี้เธอเก่งฮะ ด้านหลังฮัลโหล บกมือบึงมาได้ครับผม อ่ะไปไปฮะอย่าแผ่วไปไปอ่า โอ้โห มีสองแบบสองอารมณ์ อย่าเอาลงอย่าเอาลง ท่ามกลางพายุฝนที่โหม ท่ามกลางคำว่าเราที่เป็น อดีตไป ท่ามกลางเงาของไฟที่สะท้อนบนถนนใหญ่รับรู้ถึงความสะใจ ของใคร บางคน ท่ามกลางเดือนและดาวที่ค่ ยลาไป ท่ามกลางความเสียใจที่ไม่มีใครสน ท่ามกลางหยดน้ำตาที่มันยังรินไหลลงเพราะรู้ว่าคนอีกคนเข้าไปมีใครพร้อมกันว่าเธอเก่งที่ทำให้ฉัน จำเธอไม่ลืมเธอเก่งที่ทำให้ฉันดื่มด่ำกับความทุกข์ทนเธอเก่งที่ทำให้ฉัน เจอใครกี่คน ก็ไม่ทำให้ลืมเธอไป จากหัวใจ ฉันแพ้เธอทุกทางโอ้ที่รักฉันแพ้เธอทุกทาง หมดหัวใจ แพ้เธอหมดทุกทางจริงๆไม่ว่ายังไง คำว่ารักก็ยังอยู่กลางหัวใจ ฉันคิดถึงเธอทุกที โอ้ที่รักเริ่มต้นไม่ได้สักที กับคนไหน คิดถึงเธอเหลือเกินหมดหัวใจฝนฟ้าจะเป็นอย่างไร หัวใจก็ยังเป็น ของเธอ นั่งมองเธอแล้วยิ้มให้รูปเก่าๆเหลือเพียงคำว่าเราที่เป็น อดีตไป เหลือเพียงความงดงามที่เป็นแค่เพียงรูปถ่ายเหลือเพียงลมหายใจที่ใกล้เบาลงว่าเธอเก่งที่ทำให้ฉัน จำเธอไม่ลืมเธอเก่งที่ทำให้ฉันดื่มด่ำกับความทุกข์ทนเธอเก่งที่ทำให้ฉัน เจอใครกี่คน ก็ไม่ทำให้ลืมเธอไปจากหัวใจ ฉันแพ้เธอทุกทางโอ้ที่รักฉันแพ้เธอทุกทาง หมดหัวใจ แพ้ทั้งหมดทุกทางจริงๆไม่ว่ายังไง คำว่ารักก็ยังอยู่กลางหัวใจ ฉันคิดถึงเธอทุกที โอ้ที่รักเริ่มต้นไม่ได้สักที กับคนนี้คิดถึงเธอเหลือเกิน หมดหัวใจฝนฟ้าจะเป็นอย่างไร หัวใจก็ยังเป็น ใครยกมือขึ้นมาสูงๆผมขอให้ชาตินี้คุณจะไม่ถูกแฟนคุณทิ้งอีก ดีมากว่าฉันแพ้ให้เธอทุก โอ้ที่รัก หมดหัวใจ แพ้ทั้งหมดทุกทางจริงๆไม่ว่ายังไง คำว่ารักก็ยังอยู่กลางหัวใจ ฉันคิดถึงเธอทุกที โอ้ที่รักเริ่มต้นไม่ได้สักที ไม่ว่ากับคนไหน คิดถึงเธอเหลือเกินได้ไหม ฝนฟ้าจะเป็นอย่างไร หัวใจก็ยังเป็น ของเธอ และหัวใจก็ยังเป็น ของเธอ ขอบคุณครับ หลายคนร้องตามกันได้หลายคนส่งเสียงกรี๊ดดังมากแสดงว่าเคยถูกทิ้งกันมาแล้ว นะครับผมใครเคยถูกทิ้งขอเสียงหน่อยครับ ใครเคยถูกทิ้งแล้วยังลืมคนนั้นไม่ลงขอเสียงหน่อยฮะ ถึงกับลืมไม่ลงแสดงว่าต้องหล่อสูสีกับผมมากเลยทีเดียว อันนะ เอาละฮะมาถึงเพลงต่อไปกันดีกว่าเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่ผมเคยร้องในเวที The Star ใครเคยดูผมตอนสมัย The Star ปีที่เก้ามั้งฮะ โอ้โหขอบคุณนะครับที่ยกมือในใจทางด้านนู้นนะฮะ ท่านโทษครับตอนนั้นดูอะไรกันอยู่ครับผม ไม่รู้รู้จัก The Star คนไหนบ้างฮะ นอกจากผมแล้วนอกจากพี่รุธ พี่กะพี่กันพี่แก๊ปพี่โดมพี่บี้ พี่อา พี่แกงส้ม พี่โตโน่ ผมก็ตอบเหมือนได้รางวัลกันเลยเนาะแยกกันปุ๊บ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  ใครหล่อสุดถามเด็กๆอะไรนะ แหม เด็กมักจะโกหกไม่ค่อยเก่ง พอถามว่าใครหล่อที่สุดน้องน้องเอ่ยมาคำแรกพี่กัน แล้วหันไปมองเพื่อนเพื่อนเรียกพี่ตั้มไงเรียกละอ๋อพี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม หนูเป็นเด็กเอาตัวรอดได้ดี พี่ชอบมากนะเอาอย่างนี้หลายคนไม่ได้ดูนะครับตอนสมัยเดอะสตาร์เก้ามีเพลงหนึ่งทำให้เปลี่ยนชีวิตผมมาก เอ่อชื่อเพลงว่าอยู่ต่อเลยได้ไหม เพลงนี้นั้นตอนนั้นร้องเพื่ออ้อนวอนทุกท่านว่าให้ผมได้อยู่ต่อนะฮะช่วยโหวตด้วย ไม่ได้ดูคงไม่ได้โหวต คงไม่ได้โหวตกันเนาะวันนี้นะฮะก็เลยมาอ้อนวอนขอให้ทุกคนสนุกกันต่อกับเพลงนี้ครับอยู่ต่อเลยได้ไหมครับ